ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฮานอยวันนี้นะครับผมครับสวัสดีครับชาวฮานอยครับมาครับเริ่มกันที่ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับเพื่อนๆครับฮานอยพิเศษวันนี้พี่น้อยให้เด่นนะครับ ครับห้านะครับผมมาดูตัวจับคู่กันนะครับจับคู่ได้นะครับผม ครับห้าสี่นะครับผม ห้าหก ห้าสามนะครับผมแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ครับมาดูที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติวันนี้นะครับ พี่น้อยให้เด่นเก้านะครับผม ครับจับคู่ได้นะครับก็คือ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับผม ครับฮานอยพิเศษนะครับผมฮานอยพิเศษ วันนี้ฮานอย วี พี นะครับ วันนี้ให้เด่นหนึ่งนะครับผม ครับ ครับมาดูตัวจับคู่นะครับเพื่อนๆก็จะได้ ครับหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็ หนึ่งห้านะครับครับตามนี้แล้วนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับเพื่อนๆ ครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ